แล้วตอนนี้กับ
เอาเรื่อง
กระแสข่าว
ข่าวที่มันออกมาพี่เป้ย
เข้าเรื่องแล้วใช่ไหม
เข้าแล้วแม่
มันมันมันเป็นจริงหรือไม่ว่าเรา
ข่าวอะไรนะข่าวอะไร เอาเลย
อ่ะคือ
ได้ เลิก
เออ
อ่า
ติดตาม สามีเรา
อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตก่อนนะคะว่า เป้ยก็ต้องขออนุญาตพี่ๆนักข่าวก่อนเนาะ คำถามบางคำถามเป้ยอาจจะไม่สะดวกตอบ
อืม
หรือว่าคำถามบางคำถามมันอาจจะมีเนื้อ คำถามที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อน
อืม
เป้ยก็จะขอ คือเป้ยก็อยากจะบอกว่าเรื่องนี้มัน ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของเป้ยคนเดียวมันมีบุคคลที่สองสามซึ่งเป้ยไม่อยากให้ผลกระทบ
เออ
และโดยสำคัญก็คือ ตัวลูกเป้ยเองอ่ะเข้าใจใช่ไหมคะเป้ยก็ถ้าเกิดเป้ยไม่ตอบอะไรไปขอให้พี่ๆเข้าใจเป้ยและอย่าโกรธเป้ยเนาะ
อ่า เออเอาตอบได้เท่าที่ตอบได้พี่เป้ย
อ่ะ เริ่มคำถาม
เริ่มเลย
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ข่าวที่ออกมา
แม่
ว่า
แม่กด
เลิก
เราเลิก
เลิก
ติดตาม
ต
เลิก
ก่อนเริ่มติด
าม
ติดตาม
ตาม
แล้วก็
สามี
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 จริงหรือเปล่า
แล้วเอาเรื่องนี้ก่อนก็ได้
ไม่ได้เลิกติดตามเขาเรียกว่าบล็อก
เออ บล็อกเลยเหรอ
บล็อกค่ะบล็อก
บล็อก
คือเหตุผลบล็อกเพราะอะไรพี่เป้ยไม่อยากเห็นไลฟ์สไตล์ไม่อยากจะติดต่อกันหรือยังไงคะ
คือบล็อกเพราะว่าเราต้องการดูแลจิตใจเรา
เออ
แล้วก็ protect ความรู้สึกของเรา
เออ
นั่นแหละค่ะ
มันเป็นการเตือนอะไรถึงสามีเราหรือเปล่า
ไม่ได้เตือนค่ะเรามีความรู้สึกว่า คือเราเอาจิตใจเราเป็นสำคัญนะถ้าเรา
อืม
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วการบล็อกทุกคนก็รู้อยู่แล้วก็แปลว่าอะไร
อืม
เนาะเอาตรงนี้ก็ขอตอบแค่นี้ว่า คือเราเอาจิตใจเราเป็นหลักอะค่ะ
ตัดสินใจนานไหมพี่เป้ยพี่ก่อนที่จะเลิกบล็อกก่อนที่จะบล็อกอะค่ะตัดสินใจอยู่นาน
คือเรา
บล็อกแป๊บเดียวเลยกดวินาทีเดียวก็บล็อกเลย
ไม่หมายถึงตอน
ไม่ก่อนจะบล็อก
ก่อน
ที่ตัดสินใจที่จะ
แม่
เราคิดมา
ทำอะไร
ก่อนจะบล็อก
นานแค่ไหน
คิดหนักไหมพี่เป้ย
หรือว่ามัน
คิดดีแล้วค่ะ
คือมันเขาเรียกมันสะสมหรือยังไงคะพี่เป้ยขามาถึงแบบว่าตัดสินใจแบบ
มันไปว่าทุกอย่างมันก็ผ่านกระบวนการใช้เวลาอะไรหลายๆอย่างแหละมันก็มีหลายๆเหตุการณ์มันก็ถึงเลือกที่จะทำแบบนี้เนาะ
บล็อกไปเลย อืม เออ
ได้คุยกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะบล็อก
ไม่คุยค่ะไม่พูดค่ะ
สถานะตอนนี้ยังไงพี่เป้ยขาแยกกันอยู่หรือว่ายังอยู่ด้วยกัน
เรื่องสถานะไปขออนุญาตไม่ตอบเนาะ
เออ
คือพอตั้งแต่วันที่พี่เป้ยบอกอะค่ะ มันก็มีกระแสข่าวออกมาเยอะเยอะแยะรวมถึงเรื่องของผู้หญิง เข้ามาเกี่ยว
ที่เป็นมือที่สามเข้ามา
เออ
เออ
เรื่องเนี้ย
ผู้หญิงก็
เพราะว่ามันมีข่าวว่ามีผู้หญิงไปพูดกับเพื่อนว่ามีความสัมพันธ์กับสามีของพี่เปอร์
มีผู้หญิงไปพูด
และข่าวมันก็เลยหลุดออกมาจากฝั่ง
ใช่ไหม
มันจริงหรือเปล่าพี่
ยิ้มหวาน ขออนุญาตไม่ตอบค่ะ
เออ
นะคะ
อันนี้แสดงว่าเรารู้
แต่ว่า
พี่ๆจะได้อะไรจากเป้ยไหมเนี่ยวันนี้
เรื่อง
ได้
ได้ใช่ปะโอเค
ต้องได้สักอย่างแน่นอนแม่
เป้ยก็อยากให้พี่ๆได้งานนะเนาะ
เออจาก
เรื่องผู้หญิงไปพูดกับคนที่รู้จักกันเนี่ยเรารู้ใช่ไหมว่าเขาไปพูดจริงๆ
ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเป้ยตอบไปเดี๋ยวมันจะกระทบกับคนอื่นเนาะ
เออ
แต่ว่าเป็นเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะพี่เป้ย
มันคงไม่ดี เอาเป็นว่ามันมีบุคคลอื่นเขาอยู่ด้วยอะค่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องเป้ยคนเดียว
แต่ในวันนี้พี่เป้ยดูแข็งแรงมากกว่า
เออ ดูสตรอง
เออ
เป้ยว่ามันเป็นจุดที่มันผ่านอะไรมาเยอะแล้วพี่ๆก็คงเห็นเนาะเป้ยวันนี้ก็ไม่เหมือนเป้ยเมื่อก่อนเป้ยก็พูดได้แค่นี้
อืม เออ
มันเกิดอะไรขึ้นกับความเป็นว่าจากพี่เป้ยคนเก่าและพี่เป้ยคนนี้
ค่ะ โอ้ ไม่ได้เตรียมคำตอบเลยอะ
<laughs>
พี่ๆคงรู้แหละว่าทำไมทุกวันนี้เป้ยถึง เป็นแบบนี้
ในทุกการตัดสินใจของพี่เป้ยเราตัดสินใจในฐานะของภรรยาหรือฐานะของคุณแม่
มากกว่ากันนำนะคะนำ
เนี่ย
ตอนนี้คือแม่ล้วนๆเลยค่ะ
อืม
ไม่
แปลว่าทุกการตัดสินใจที่เราตัดสินใจไปแล้วไม่ว่าทั้งเป็นการบล็อกหรือเรื่องราวต่างๆเราคิดถึงลูกเป็น
เพื่อลูกเลย
ถ้าเรื่องบล็อกต้องแยกเนาะมันคือความรู้สึกของเราที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากปกป้องความรู้สึกของตัวเอง
สิ
ส่วนเรื่อง
อื่นๆ
อะไรอื่นๆภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแม่ล้วนๆเลยค่ะ
อืมระยะเวลามันนานหรือยังคะพี่เป้ยคะเราถึงเข้มแข็งขนาดเนี้ยหรือมันทุกอย่างมันผ่านประสบการณ์ผ่านความสะสมอะไรมามันถึงแบบ
สักพักใหญ่แล้วค่ะสักพักใหญ่แล้ว
เขามีง้องอนเราไหมคะง้องอนเรามั้งไหมพอมันเริ่มมีการบอก
แปลว่าเรา
มันไม่ใช่การง้องอนแล้วสิมันไม่ได้แบบมันเป็นเรื่องง้องอนนะคะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพี่
มันไม่ใช่การอารมณ์ชั่ววูบว่าโอเคเรารู้เรื่องมาแล้วเราตัดสินใจที่จะทำ1 2 3 4
ขอทวนคำถาม
คือหมายถึงว่า พอเราไม่ใช่ว่าเรารู้เรื่องที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วเราตัดสินใจว่าโอเคฉันจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
คือเราคุยกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะว่าคือเราเป้ยก็ไม่โกหกแล้วก็เป้ยก็ไม่ปฏิเสธพวกพี่ๆนะว่าเป้ยเป็นคนหนึ่งที่เคยเจอกับปัญหาพวกนี้ ฉะนั้น คือเป้ยว่าคนเรามัน1 2 3มันไม่ได้แล้วเข้าใจเป้ยใช่ไหมคะ
อ่ะฮะ
ฉะนั้นระยะเวลาการทำใจหรือระยะอะไรความรู้สึกต่างๆอ่ะ มันใช้เวลาตั้งแต่แรกตั้งแต่เจอตั้งแต่เดย์แรกแล้วเข้าใจใช่ไหมฉะนั้น
การตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
ณตอนนี้ถามว่า ทำไม strong อะไรมันไม่ได้ strong หรอกค่ะมันก็ยังมีความรู้สึกแต่ว่า
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ เป้ยก็พยายาม จะทำสิ่งที่ดีหรือว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกของเป้ยตอนนี้โฟกัสมันเปลี่ยนแล้วเนาะ
เออ แล้ววันนี้คือสิ่งที่พี่เป้ยลำบากที่สุดกับการพูดเรื่องข่าวเรื่องนี้คือลูกเลยเป็นหลัก
ก่อนหน้านี้
หนึ่งลูกเพราะว่าตอนนี้ลูกโตพอจะรู้เรื่องแล้วแล้วก็สองเป้ยมองว่ามันเป็นเรื่องภายในบ้าน
เออ ค่ะ
ก็จะขออนุญาตจัดการกันภายในบ้านแล้วกันเรื่องบางเรื่องมันละเอียดอ่อนมากๆเป้ยไม่อยากให้ คือเป้ยก็เข้าใจ
อืม
พี่ๆเนาะว่าพี่ๆอยากได้ข่าวอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงและความเป็นห่วงอะไรต่างๆด้วยเป้ยก็ต้องขอบคุณมากๆแต่ณวันนี้คือเป้ยมองว่ามันเป็นเรื่องภายในบ้านแล้วมันเกี่ยวคือคนที่เป้ยแคร์ที่สุดก็คือโปรดกับปาริน
อืม อืม
ค่ะ
อืม
เป้ยอยากให้เขาได้ผลกระทบน้อยมากที่สุดจากเรื่องนี้และเป้ยพยายามทำทุกอย่างเลือกทุกอย่าง
ค่ะ
ให้โปรดปารินในทางที่ดีที่สุด
อืม
ในฐานะแม่คนหนึ่งเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้
ค่ะ
พี่เป้ยแต่
อันนี้คือการตัดสินใจที่จะ
เป็นอย่างนี้ดีกว่า
นะวันนี้มันกลายเป็นข่าวไปแล้วปุ๊บเนี่ยหลังจากเนี้ยคนมันต้อง follow up ต่อพี่เป้ยเตรียมตัวรับมือยังไงหลังจากนี้อะค่ะ
มันจะต้องเตรียม
ก็อย่างที่บอกอะไรที่เป้ยตอบได้เป้ยก็จะตอบ
ค่ะ
อะไรที่เป้ยมองว่าเป็นคำถามที่ มันค่อนข้างจะ มันมีความละเอียดอ่อนตรงนี้เป้ยก็ต้องขอความช่วยเหลือจากพี่ๆ
เออ เออ
ว่าตรงนี้เป้ยต้องขออนุญาตจริงๆเพราะว่าที่ผ่านมาพี่ๆก็น่าจะรู้เรื่องลูกของเป้ยเป็นที่สุดแล้ว
ค่ะ เออ
แล้วเป้ยก็เป็นคนตรงมากๆถ้าเกิดพี่ๆอยากถามอะไรที่มันไม่เป็นคำถามที่เกี่ยวกับ มันมีปัญหามันเขาเรียกว่ามันส่งผลต่อจิตใจอ่ะ เป้ยก็ ตอบได้แต่อะไรที่เป้ยคิดว่ามันสามารถส่งผลต่อ ความรู้สึกหรืออะไรก็ตามแต่เป้ยขออนุญาตเลี่ยงดีกว่าเป้ยคิดว่าเป้ยน่าจะ handle ตรงนี้ได้
แล้วเราคิดว่าเราจะอธิบายกับลูกยังไงบ้างอะคะกับ
ณตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานั้นแต่เป้ยคิดว่า เดี๋ยวเป้ยจะมาพูดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะณตอนนี้
ตอนนี้การตัดสินใจของพี่เป้ยที่จะสิ้นสุด
สิ้นสุดแล้วใช่ไหม
แล้วหรือยัง
เอาเป็นว่าขออนุญาตเรื่องนี้ขอไม่ตอบนะมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อน
step ต่อไปที่จะก้าวไปข้างหน้าพี่เป้ยพร้อมเต็มที่ใช่ไหมครับ ที่จะพร้อม ก้าวไปต่อ
มันต้องพร้อมไม่งั้นเป้ยไม่เลือกที่จะทำแบบนี้ค่ะ
มีใครพยายามเป็นกาวใจให้ไหม
ต้องขออธิบายก่อนทุกๆอย่างคือ มันอาจจะไม่ได้รุนแรงอย่างที่เป็นข่าวเนาะ
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าทุกๆอย่างคือมันสามารถคุยกันได้
อ่า
อืม
ขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณป๊อปแล้วกันนะคะทั้งเป้ยและคุณป๊อปสามารถคุยกันได้
ค่ะ
อ่า
เออ
สามารถตกลงกันได้ฉะนั้นมันจะไม่ใช่ในเชิงแบบทะเลาะเบาะแว้งอะไรไม่มีเลย
เออ ไม่ได้เป็นเรื่องของกฎหมายจะมาต่อสู้อะไรกันอย่างนั้น
ขออนุญาตไม่พูด
เออ
นั่นแหละ แต่ว่าเราคุยกันด้วยดี
ตอนนี้แปลว่ามีผ่านกระบวน
เอาเป็นว่าอย่างนี้ คือทั้งคุณป๊อปและเป้ยไม่ได้ทะเลาะกันอะไรเลย
แปลว่ามีผ่านกระบวนการ
อ๋อสามารถเจรจากันได้ถูกไหมพี่เป้ย
เราเจรจากันได้เราคุยกันด้วยดี
เออ
แปลว่ามีผ่านกระบวนการการคุยกันมา บ้างแล้ว
พักหนึ่งแล้ว
คุยแล้วค่ะคุยเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออ
แล้ว
ตอนนี้
ผลจากพี่ป๊อปเขา
อืม
สัมภาษณ์คนอื่นบ้างเถอะ
ได้เจอแล้วไงขอหน่อยนิดนึงได้
เออ
เออ
เจอแล้ว
นานๆทีจะเจอพี่เป้ย
ไหนๆได้
คิดว่าอีกนานไหมครับก่อนที่เราจะแบบได้คลี่คลายความเป็นชีวิต
พอได้คุยกันมัน
อืม
เออ
หรือว่ารอติดตามกันไป
สำหรับเป้ยก็อยากให้มันเร็วที่สุด
ค่ะ
เออ
ตอนนี้ สภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้ความรู้สึกเป้ยเป็นยังไงบ้างตอนนี้
เป้ยมีความสุขและแข็งแรงดีค่ะ เป้ยมีความสุขและแข็งแรงดี
แต่พอตั้งแต่มีข่าวก็มีแบบแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจเยอะ
ให้กำลังใจเยอะเหมือน
ขอบคุณ
มาก
กัน
มากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยก็หลังจากนี้เป้ยหาเงินเลี้ยงลูกหรือขายของอะไรช่วยอุดหนุนเป้ยด้วยนะ
เพราะว่าตอนนี้
ช่วยด้วย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป้ยด้วยนะเป้ยหาเงินให้ลูก
เออ
TikTok คนดูเยอะมาก
เออ
แล้วเป้ยขายอะไรช่วยอุดหนุนเป้ยด้วยนะคะหลังจากนี้เป็นต้นไป
เออ เออ
เป้ยทำงานเพื่อลูกค่ะ
เออ
อันนี้แสดงว่าแบบเรากลับมาทำงานเต็มตัว 100% เพื่อลูกแล้วใช่ไหมคะ
เป้ยทำงานอยู่แล้ว
เอ
เป้ยทำงานอยู่แล้วพี่ๆก็จะเห็นเป้ย
อ
ไม่เคยว่างไม่เคยห่างจากการทำงานเลย
แต่ปีนี้ก็คือแบบว่าจะลุยมากขึ้น
ก็ต้องลุยมากขึ้นแหละ
เออ
ไม่ขออนุญาตถาม มีน้ำตาบ้างไหมคำนี้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
เข้มแข็งมากเลยแม่
แสดงว่าคำนี้เราเข้มแข็งมาก
ขอบคุณค่ะ ก็มันผ่านมาเยอะมากแล้วอ่ะก็อย่างที่บอกเป้ยวันนี้ก็ไม่ใช่เป้ยเมื่อวันก่อนเมื่อ4
เออ
ปีที่แล้ว5 ปีที่แล้วอะค่ะ
เออ